ธรรมสวัสดีค่ะ ธรรมสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้เป็นปีที่พวกเราชาวเสถียรธรรมสถาน อาสาสมัคร มูลนิธิ แล้วก็ทุกคนในเสถียรธรรมสถานเนี่ยพร้อมที่จะก้าวต่อ เพื่อที่จะสานงานของคุณแม่ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปตามปณิธานของท่านนะคะ เพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความสุขปีใหม่ และพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกัน ยายขอให้สิ่งต่างๆที่จะเกิดกับพวกเราในปีใหม่เนี่ยค่ะ จงทำให้พวกเรามีความสุข ปราศจากทุกข์ พ้นจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ ยายมีดอกไม้ในเสถียรธรรมสถาน และก็มีสิ่งของอยู่ 4 อย่างที่ยายอยากจะพูดนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าเป็นดอกที่ชื่อสวยงาม และดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาจะทนแดด เวลาที่แดดออกจัดๆเนี่ยค่ะ สีเขาจะสดใส ถ้าพวกเรามีจิตใจที่เฟื่องฟูเหมือนดอกเฟื่องฟ้า ยายว่าทุกอย่างที่เรากำลังจะทำกันหรือปีใหม่นะคะ จะทำให้เราเฟื่องฟูเฟื่องฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันที่สองคือดอกบัวค่ะ ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่มีคุณในการที่เราจะใช้บูชาเป็นราชินีของไม้น้ำเกิดมาจากตมค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเบ่งบาน พร้อมทั้งใบบัวเนี่ยค่ะ เป็นใบที่ไม่เก็บน้ำ ไม่สะสมสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สะสมสิ่งไม่ดีเอาไว้นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือความเจริญงอกงามในใจของเรานะคะ แสงเทียนค่ะ แสงเทียนแห่งปัญญานะคะ ถ้าเป็นแสงเทียนของเสถียรธรรมสถานก็จะเป็นดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่คุณยายจ๋ามักจะใช้นำไปมอบกับสิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ แสงเทียนแห่งปัญญาถ้าเรามีใจมีเทียน มีแสงสว่างในใจของเรานะคะ สิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้ใจของเราเนี่ยค่ะเบ่งบาน แล้วก็มีแสงสว่างที่จะส่องนำทาง โคมไฟเกลือค่ะ ที่เป็นโคมไฟที่จะส่องสว่างทำให้ดวงตาพวกเราเห็นธรรมได้ เพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้เนี่ยยายก็ขอให้พวกเราทุกท่านเนี่ยนะคะ ดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนนะคะ เพื่อที่จะทำให้พระศาสนาของเราเนี่ยรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะคะ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเราทำงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เรามีพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตั้งใจในการทำงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับสิ่งที่คุณแม่ท่านแม่ชีศันสนีย์ได้ตั้งปณิธานเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะยืนยันว่าเราจะทำทุกอย่างตามปณิธานของคุณแม่ที่ท่านวางไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้สมบูรณ์เป็นรูปธรรมที่มากขึ้น ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขในปีใหม่นะคะ ธรรมะขอบพระคุณค่ะ ธรรมะสวัสดีปีใหม่ค่ะ